ถึงช่วงหามาทำกิน ปลาเต็มกะละมัง อ่อนๆค่ะเทออกจากถุงอู้ยอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยซื้อก็เบิดหลายบาทอยู่ ประมาณ ร้อยกว่าบาทอยู่เด้อ โอ้ยนี่ อ่ะเดี๋ยวจะมาตัดตัดตีนตัดขา อ่ะสิ ตัดจังซี่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อผู้ใดสิกินแกงเห็ดนำตาโดย กินบ่แกงเห็ด เจ้าคือปอกบักอึบักอึเอามาใส่แกงเห็ดพี่อันนี้เขาแกงใส่ผักหวานใส่อีหลีดนำได้นี่ อืม อาจสิมีเสียงพัดลมเด้อค่ะ อีหลีดไว้ใส่แกงขี้เหล็กนะ บ่ อ่ะเดี๋ยว พอขาวๆก่อนเดี๋ยวสิคอยตัดก่อน
อีหลีเขาจ่งไว้ถ้าใส่ต้มจืด
หืม อืม ขี้เหล็กมาไว้ต้มจืดแล้วว่ะ
เหมือนตะตะโดยกับแกงจืดใส่ใบกะเพราอยู่เนาะ
อุ้ยอ่อนๆฝนตกแล้วพี่น้องฝนตกค่อยๆ ให้อ้อยเป็นลำ ฝนตกแห้งๆให้มักแตงเป็นหน่วย ตะโดย อย่าถือฝนเด้อ สิเป็นหวัดอย่าเล่นฝนได ตกแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้อง สิถ่ายคลิปแกงเห็ดก็บ่ได้เสียงฝนมันแห้ง หรือสิพากเอา พูนน้ำน้ำหวดแล้วน้ำหวดแล้ว สังเกตแต่น้ำในหางลิ้นโลด แห้งเติบอยู่ค่ะ ฝนไก่โอ้ยเห็ดไก่สิออกแล้ว โอ้เด็กๆพากันมาหลบฝน กินขนม
โอ้เก่งเก่งเก่ง ตาดิ ตา ตา
ขอมือใหม่
ขอลูกขอนี่ขอขอก่อนขอเออ
ตาก็ขอเป็นแต่บ่แสดงออก
ตาย่านนะโศกตอนนี้
กลัวฝนสิเช้ากลัวสิได้แกงตัดจนมืดจนค่ำแกงน้อยๆเด้อค่ะมื้อนี้ก็แกงจักถ้วยหน่อยนึงนอกนั้นก็จงไว้ซุปหรือว่าแกงมื้ออื่น ก็ อิหยังอ่ะ แกงน้อยๆเพราะว่าบ่าววินมีเมนูอีกต่างหากของเพิ่น
แม่นมันมันค่ำแล้วเพิ่งฝนตกนำล่ะพี่น้อง
บ่บ่เกี่ยวแต่ว่ามีเมนูอื่นก็เลย
มันจืด ครับ
เฮ็ดแต่ ของสาวเจ้ย เดือดล่ะ
อุ้ยฟ้าเอาเลยบ่เป็นหยังครับนี่ละสดสด ครับใส่
ใส่เห็ด
ใส่น้ำปลาร้าสดลงไปแล้วตามด้วยเห็ดเลยพี่น้อง
แล้วผักหวานค่อยใส่ทีหลัง เออ
ผักหวานน้ำใส่แล้วปรุงเลยก็ได้ปรุง
น้ำแล้วแซ่บๆเอา
นะ
ใส่
เห็ดสุกแล้วครับพี่น้อง
ผงชูรส
อุ้ยอายคนคน
เอาตะไคร้ออกแล้วโอ้
เอาเลยเอาเลย
เจ้าบ่ฮู้มุมกล้องจั่งซี้แหละเจ้าต้องเป็นคนปรุง
ก็นี่เด้แจ้งอยู่นี่เด้
นี่
ครับ
ผักหวานของบ่าวดอนวิถีคนมามักเลาะ
ผักหวานบ่าวดอนครับผมจากช่อง YouTube วิถีคนมักเลาะจากจังหวัดชัยภูมิ
ย่านบ่าววิทย์เว้าญาติเว้าก็เลย เว้าผิดเว้าถูก อืม เห็นบ่ขนาดว่าสิแกงน้อยๆเดะนี่ เหลือผักอีตู่สุดท้ายแล้วท้ายสุดใส่ผักอีตู่ดีลงไป ป๊าด เมนูนี้คนกินข้าวเหนียวเดะนี่
แม่นอยู่บ้านเพิ่นก็แกงจั่งซี้ล่ะพอ
แต่สาวเจ้ยนี่มักกินหลิ้น แกงเห็ดบดเห็ดขอนเห็ดลมเห็ดลม อืมใส่ผักหวาน
สุดยอด
เบิ่ง
พร้อมเสิร์ฟ
ค่ะ ใส่ อืม คนถ้วยๆ แหนผักหวาน กินเล่นโอ้ยแซ่บๆเด้อพี่น้องสุผู้สุคน แกงเห็ดบดเห็ดขอนใส่ผักหวาน ฝนตกตก อากาศอันนี้ จะได้ดอกขนาดฝนตกแต่บ่เย็นเนาะ อากาศมัน แบบใดล่ะ มันเอา อ้ายก็บ่ให้คำตอบเนาะ
เอาผม
ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้ ตอนถือกระสอนเด้อค่ะ ไป กินแล้วบัดนี้ พบกันใหม่คลิปหน้ามื้ออื่นรอลุ้นสิพาไปทางใดไปมุดอีหยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ